โอเคครับ ตัวนี้กรณีข้อความไลน์นะครับ เราพิมพ์เสร็จแล้วเราจะกดเคาะลงมาอีกบรรทัดล่าง กดไม่ได้นะครับผม โอเคเข้าไปดูกันเลย โอเคครับ เพื่อการไม่เสียเวลาเข้าไปเลยนะครับผม จะกดพิมพ์ส่งข้อความให้เพื่อนนะครับผม แต่จะเคาะลงมาอีกบรรทัดหนึ่งไม่ได้ครับผม โอเคกดกลับเลยครับ เข้าไปที่ มุมซ้ายมือนะครับข้างล่าง หน้าหลักนะครับผม เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ ตั้งค่ามุมขวามือเป็นรูปฟันเฟืองนะครับผมกดติ๊กเข้าไปเลย แล้วเลื่อนลงมานะครับ เข้าคำว่าแชทนะครับผมแชท แล้วเลื่อนเข้ามาเจอหน้านี้นะครับผม โอเคติ๊กคำว่าส่ง ข้อความด้วยปุ่ม รีเทิร์น นะครับผมติ๊กออกไปเลยนะครับ โอเคกดกลับได้เลยครับผม เข้าไปตรงที่เพื่อนเราเลย โอเคครับผม มีแล้วมาแล้วครับผมกลับมาแล้วโอเคกดเคาะลงมาข้างล่างได้เลยครับผมโอเคเรียบร้อย คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผม ขอบคุณสำหรับ